ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดำน้ำดูปะการังกันนะคะ เมื่อกี้เราจอดถ่ายรูปที่เกาะจานสวยนะว่าไม่ได้ ว่ายน้ำเป็นปะ แรงอ่ะ ไปเล่นตรงนู้นตรงนู้น5 บาท 10 บาท
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างๆเกาะจานเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกจุดดำลึก ก็ส่วนใหญ่ลมเข้าฝั่งนี้ก็ตรงนี้ก็จะแรงกว่านี้ อันนี้มันลมมันฝั่งนี้เขาตรงนี้มันจะบังอยู่นิดนึง
อ๋อตรงนี้คือ
ใช่ตรงนี้ปะการังจะสวย
ขึ้นเบาแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่มีประมาณ
อันนี้ลึกประมาณกี่เมตรคะ
อันนี้เหรอพี่ ใช่
โอเคกำลังสวย
เพราะว่าไม่มีใครค่อยมาพี่ตรงนี้
โอเคครับผม
ผมดำน้ำไม่เป็นเลย
จริงปะเนี่ยไม่น่าใช่อ่ะ ถึงแล้ว จะลงไปก่อนเลยนะพี่ อ๋อโอเคเฮ้ยแต่สีน้ำใสอยู่นะว่าไม่ได้ นี่แค่ที่แรกนะ สลบไปหนึ่ง
มีไปอีกไง
ไปอีกไหวปะล่ะ เออ
แต่แม่เขาเก่งเขานั่งเรือกันเลยนะ
แต่เรือเล็กมันจะโคลงเคงกว่าอยู่แล้วไงเพราะว่ามันเล็กไง ไม่ไหวแหละแต่ก็สู้ เซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วบอกไหวอ่ะ ให้เลือกใช่ไหมระหว่างนิโม่กับปะการังสีทองเหรอ ตรงนี้เราอดนะคะ เพราะว่าคลื่นมันแรง คลื่นมันแรงมันอันตราย ไปตรงแบบชิวๆ โอเค ถึงอ่าวไข่แล้วค่ะ เอาน้ำใส่นะ แล้วก็แดดลงน่าจะสวย ดำน้ำได้นะทุกคน แต่ว่าเราจะลงมา เดินเล่นนิดนึง แค่เมาเรือ ตายไปหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
เอาไปเลยค่ะ เอา ไปค่ะ ได้ไหม โอเคนะ เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่ยาวๆจนกว่าพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ แบบชิลๆนะ แล้วก็วนกลับมารับด้วยนะ อุ๊ย เหมือนจะไม่ลึกเนาะ แต่ก็ลึกเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเราพาทุกคนไปถ่ายรูปชิวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาวนๆแค่แถวๆนี้นะ ไปไกลมากไม่ได้เพราะว่ามันอันตรายมันไปเจอร่องน้ำ
โคตรชิล <laughs> นี่ดู นี่นะครับนี่ มีบริการ SUP board นะครับนี่ <laughs>
น้ำใสมากทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ แต่เกาะจวงคือแบบ วิวดีมาก อากาศดีมากนะคะทุกคน ถ้าแบบมาจนถึงตอนเย็นพระอาทิตย์ตก ไป เดี๋ยวเราไปที่พักกันดีกว่า กลับที่พักกันดีกว่า ชิลมากเลย ของไทย ของไทยต้องเข้าแล้วนะ เพราะว่าใช้ทุกทริปเลยเนี่ย พอแล้วนั่งคิด